สำบายดีค่ะพี่น้องป้องปาย มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ เอฟซีของหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร เอฟซีของอีหล่าน้อย อ๊ะอาย สกุณาพร เสียงวิหค เอฟซีของคุณย่ากลับมาแล้วแชนแนล คลิปนี้จะว่าด้วยเรื่องหน้าเวทีจักหน่อย ดึงอีหล่าน้อย แต่อีหล่าก็ยังพ่อจ๋าอยู่นำ คือดึงแฮงเกิน แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็หยิกมือ เป็นเอฟซีที่คลั่งไคล้แหละ คลั่งไคล้แฮงเกินไปไหมคะ อย่าฮักรุนแรงหลาย จะเมาจะอะไรไหม เบิ่งอีหล่าน้อยดู โตน้อยน้อยๆ มือยิ่งน้อย แล้วไปหยิกทำไม ไปหยิกจนว่าแดง บางครั้งก็แอบกระชาก น้องโตน้อยน้อย มื้อนั้นถ้าพ่อจ๋ากับยายสาบ่เบิ่งบ่ทัน อีหล่าน้อยก็สิหัวทิ่มพุ้นเด้ คือเป็น ขนาดเพิ่นเซฟเพิ่นแล้ว ดึงเฮ็ดหยัง อยากรู้ว่าดึงทำไม ฮักแหละ อีหล่าเข้าใจว่าฮัก ขนาดเขาดึง เห็นสปิริตของเด็กน้อยบ่ เด็กน้อยยิ้มให้ เจ้าบ่สะเทือนหัวใจจักหน่อยแน่บ่ คนที่ดึง หน้าเวที รู้ว่ารัก รู้ว่าคลั่งไคล้ มื้อนั้นก็คนเยอะเลย แต่ดึงน้องทำไม ดึงเฮ็ดหยัง หยิกเฮ็ดหยัง กระชากทำไม ให้เงินแล้ว จับ บางคนนี่บ่ได้ให้เงินที่ก็ไปขอจับมือซื่อๆ แล้วดึง อันนี้ก็ออกมาปกป้องศิลปินทุกคนแหละโดนดึง คุณจะหยิกทำไม ไปหยิกไปคันแข้วหยังกะดอกกะเดี้ย เป็นตาคันแข้ว คำว่าคันแข้วกับคำว่าทำร้ายนี่มันอยู่หม่องใกล้ๆ กันเด้ มันใกล้ๆ กัน คันแข้วถึงกับต้องทำร้าย จับเบาๆ ก็ได้ ฝากพ่อๆ แม่ๆ ที่อยู่ข้างอีหล่าน้อย ที่ไปหน้าเวทีนำอีหล่าน้อยแหน่เด้อค่ะ เห็นผู้ใดที่เขาเจ้าสีเมาๆ แหน่ สิงตาน้อยเบิ่งจักหน่อยว่า เขาจะมาในแบบไหน เวลาไปยืนอยู่กับอีหล่าน้อย ให้สิงตาน้อยเบิ่งอยู่ข้างๆ เวลาอีหล่าน้อยย่างเข้ามา ให้มองด้วย ให้ปกป้องน้องนำแหน่ ให้ดูแลน้องนำว่า จะมีใครที่อาการ เพิ่นสิโชว์อาการดอก คนที่สิดึง เพิ่นสิมีอาการบ่ปกติดอก คุณย่าสังเกตเบิ่งแล้ว คุณย่าเคยไปอยู่ที่บ้านโนนป่าซางอะ คุณย่าเคยไป ยายคนนั้นลาวเมา แล้วลาวก็สิคิดว่าลาวเป็นที่หนึ่ง ลาวต้องได้จับหลายกว่าหมู่ แต่พอดีคุณย่าอยู่ใกล้ๆ คุณย่าเลยย่างแซกๆๆๆเข้าไปแล้วบอกว่าอย่าดึงน้อง ห้ามดึงน้อง คุณย่าไปอยู่ข้างๆเลย กำลังสิเอื้อมมือไปดึงแล้ว ดึงหน่อยนึงแล้วซะแหม แต่อยู่ใกล้คุณย่า อันนี้ก็ฝากพ่อๆแม่ๆที่อยู่ใกล้นำเด้อค่ะเด้อ สังเกตเบิ่ง ผู้เพิ่นสิดึงเพิ่นสิบ่ค่อยปกติดอก เพิ่นสิมีอาการแบบมักความรุนแรงแหน่จักหน่อย หรือไม่ก็เมาที่เขามาดึงมือ ฝากน้องไว้ด้วยนะคะ เบิ่งคลิปที่น้องได้รับผลกระทบจากพ่อๆแม่ๆที่คอยหยิก มือแดงเบิด มันเจ็บนะคะ เจ็บอยู่เด้อ ผู้นั้นหยิก ผู้นี้หยิก เอ๊ะ หยิกเฮ็ดหยังบ่เข้าใจ หยิกทำไม จับมือน้องเบาๆ น้องก็รู้สึกว่าซาบซึ้งแล้ว สิไปฝากหยังรอยหยิก ฝากรอยนุ่มนวลดีกว่านะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่า สวัสดีค่ะ
พี่น้อง อย่าดึงแขนอีหล่าแฮงเด้อจ้า นะคะ อีหล่าบ่หยิกเด้อ อีหล่าฮักแม่ๆ ฮักทุกคนค่ะ นะคะ ให้ถ้าจับมืออีหล่าก็จับค่อยๆเด้อ ตอนนี้อีหล่าบักเจ็บมือแฮงนะคะ พี่น้อง ให้เบิ่งมือหลานข่อยแหน่ แดงนะคะ หลานก็ตกใจ แต่ว่าด้วยความสปิริตในการเป็นนักแสดง เป็นลูกพ่อจ๋านะคะ เขาก็มีความอดทนในการคำว่าไม่ต่อว่าหรือไม่อะไรนะคะ เรามาดูความรู้สึกเจ็บมากไหมคะลูก ดูสิ ตอนนั้นอีหล่าทำยังไง
คะ
อีหล่าก็ดึงมือตัวเองกลับมาใช่ไหมคะ ตั้งสติ
อีหล่าขออนุญาตนะคะ เวลาแม่ๆดึงอีหล่าก็จะสะบัดมือแม่ๆออกนะคะ
เพราะว่ามันเจ็บเนาะ
เจ็บ
ค่ะ แต่ถ้าใครที่จับละมุน โอ้ กอดอีหล่าก็ได้ใช่ไหม เออ แต่นี่แบบดึงกระชากเลย ฮ้อน อีหล่าก็เจ็บ แต่อีหล่าก็ไม่ได้ต่อว่าเนาะ อดทนเนาะ ยิ้มสู้ใช่ไหมคะ ยิ้มสู้ เออ อย่าดึงอีหล่าแรงนะคะ นะ ขอวอนนะคะ อย่าดึงอีหล่าแรงนะคะ หลานเจ็บพี่น้อง แดงช่วยวายอยู่ จะได้เอายาหม่องทาให้นะคะ รักน้อยๆ ขอให้รักนานๆ รักด้วยความละมุน รักด้วยความอบอ้อมเมตตากับอีหล่าเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ขอบคุณความฮักความแพงในทุกๆสถานที่นะคะ ฝากไว้เด้อค่ะพี่น้อง เบิ่งอีหล่าน้อยซอยกันเด้อ ยามอีหล่าน้อยออกหน้าเวทีนะคะ ให้พ่อๆแม่ๆเบิ่งอีหล่าน้อยซอยกันนะคะ ผู้ใดกระชากดึงอีหลานแฮง หยิกอีหลานสิ เพิ่นก็สิด้วยความฮักเพิ่นนั่นล่ะนะคะ เพิ่นฮักแฮงโพดว่าซั่นต่อไป เอาให้ฮักได้น้อย บ่ต้องฮักรุนแรงเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ฝากไว้นะคะ